สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันอังคารที่ 25 ตุลาคม 2022 กัน สำหรับยูโรนะครับ เมื่อวันศุกร์ก็อย่างที่เราคุยกันไว้ Area ที่เราจะจับตาดูเมื่อวันศุกร์นะครับ ต้องเกริ่นมาตั้งแต่วันศุกร์เพราะว่าสถานการณ์ตลาดมันเปลี่ยน เมื่อวันศุกร์เรามี Balancing อยู่ในกรอบนี้ประมาณ 3 วันนะครับ วันนั้นบอกว่าถ้าราคานั้นเบรกลงมาใต้ Balancing Area มีสิทธิ์สูงที่จะลงมาถึง Support Zone นี้ ซึ่งเรามี HVN อยู่ที่นี่ด้วย ซึ่งที่ Support Zone นี้ที่ HVN ก็บอกเอาไว้นะครับ ว่าเราต้องจับตาดูให้ดี เนื่องจากว่าเราอาจจะเจอ buyer กลับเข้ามา Active ที่นี่ แล้วถ้าหาก buyer กลับเข้ามา Active ที่นี่ก็ต้องดูต่อไปว่า พอราคา back กลับเข้าไปเนี่ย มันติดอยู่ใต้ area breakdown หรือเปล่า ถ้ามันติดอยู่ที่นี่นะครับ กลับเข้าไปใน balance ไม่ได้ เท่ากับว่า buyer ที่ buy ที่นี่เป็น weak buyer แต่ในทางตรงข้าม ถ้าหากว่าราคานั้น back กลับเข้าไปใน balance ได้ แล้วชัดเจนแบบนี้ด้วย ก็จะเท่ากับว่า buyer ที่ buy ที่ HVN เป็น stronger buyer เมื่อเห็นสัญญาณแบบนี้การ short สวน stronger buyer มีความเสี่ยงสูงมากนะครับ เพราะพอราคากลับเข้าไปใน balance ก็เท่ากับว่าการเบรกกลายเป็น fail breakdown นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตลาดจึง up move กลับขึ้นไปได้สู่ด้านบน แต่เท่าที่เห็นตอนนี้การ up move ขึ้นไปนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า short covering เท่านั้น short covering rally เกิดจาก seller ที่ sell ทั้งหลาย โดยเฉพาะยิ่งตอนที่มันเบรกเขาออกจากตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นพอมันขึ้นไปสักพักหนึ่ง run stop จนสุดแล้ว ตลาดจึงเริ่ม balancing ต่อไป ซึ่งมาถึงวันนี้นะครับ ตลาดนั้นกลับมาเทรดอยู่ใน balancing 5 วัน โดยขอบบนของ balancing area นะครับ อยู่ที่ initial resistance zone ของวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะจับตาดูที่ initial resistance zone ให้ดี ดูว่ามันจะสามารถเบรกแล้วโฮเหนือ initial resistance zone ได้หรือไม่ ถ้าได้ก็จะเท่ากับตลาดนั้น break out ออกจาก balancing 5 วัน ซึ่งมีโอกาสสูงที่ตลาดนั้นจะ expand range ขึ้นสู่ upside โดยตลาดน่าจะไปหยุดที่ resistance zone 0.99911 ถึง 99991 นะครับ in case ที่สามารถ break out ขึ้นไปได้สำเร็จ แต่ถ้า break ขึ้นไปเหนือ initial resistance zone ไม่ได้ ยังไงก็แล้วแต่ที่นี่ balance high จะยังคงเป็น good trade location สำหรับ seller อยู่ แล้วโอกาสก็จะสูงนะครับ in case ว่า seller กลับเข้ามา active ที่ initial resistance zone มีสิทธิ์สูงที่จะลงไปถึง initial support จากนั้นตลาดก็จะ balancing ต่อไปนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโร สำหรับปอนด์ดอลลาร์เห็นชัดเจนอยู่นะครับ มาตั้งแต่วันศุกร์แล้วว่าตลาดนั้น balancing อยู่ในกรอบค่อนข้างใหญ่มาก เมื่อวันศุกร์ตลาดนั้น pull back กลับลงไปสู่ support zone นี้ถึงจะเจอ buyer กลับเข้ามา active แล้วเมื่อกลับเข้ามา active นะครับ ราคานั้น break high เมื่อวันพฤหัส แต่ก็ขึ้นไปติด high ของวันนี้วันที่ 17 นะครับ จากนั้นหยุด balancing ต่อไป เพราะฉะนั้นในภาพรวมตลาดยังคง balancing อยู่ใน balancing range นี้นะครับ ซึ่ง balance มาแล้ว 17 วัน แล้วก็อย่างที่เคยบอกไว้เสมอนะครับ good trade location คือ balance high balance low ไม่จำเป็นที่จะต้องลงมาถึงขอบเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าใน part บนพูดอย่างนี้ดีกว่ากับ part ล่าง นั่นคือ good trade location เวลาที่ตลาดนั้น balancing ตรงกลางระหว่าง range balancing range มีความเสี่ยงในการเข้าเทรด เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องระมัดระวังถ้าไม่เห็น trade setup ที่เคลียร์มากพอสำหรับปอนด์ดอลลาร์นะครับสำหรับทองคำนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้เลยตั้งแต่วันศุกร์ถ้าราคาลงมาอีกรอบหนึ่งถึง weekly balance low นะครับ ก็คือ support zone นี้ต้อง monitor สถานการณ์ดีๆ เพราะเราอาจจะเจอ buyer กลับเข้ามา active ที่นี่ก็ได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ การที่ตลาดนั้น up move กลับขึ้นมาเนี่ย ไม่น่าจะใช่ stronger buyer กลับเข้ามา active แต่เป็นเพียงแค่ short covering เท่านั้น ก็คือ seller ที่ sell มาจากด้านบน นั้นออกจากตลาดโดน stop out หรือว่าเจตนาออกก็ตามนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าหลังจากที่เราเห็น up move นี้ขึ้นไป วันต่อไปตลาดไม่สามารถ expand range ขึ้นไปสู่ด้านบนได้อีกนะครับ แต่กลับมา balance แทน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยสงสัยว่าน่าจะเป็น short covering เท่านั้น ไม่ใช่ stronger buyer กลับเข้ามา active เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ short term bias เป็น neutral คาดการณ์ว่าตลาดน่าจะ balancing อยู่ในกรอบ 4 วันนี้ แต่ใน smaller time frame เนี่ย ที่ initial support ของวันนี้มีความสำคัญประมาณหนึ่งนะครับ นั่นเป็นเพราะว่ามันเคยเป็น balance low เก่าเมื่อ 6 วันที่แล้วก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่ราคานั้นโฮอยู่เหนือ initial support มีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่ในกรอบด้านบนนี้นะครับ จะขึ้นไปถึง initial resistance zone หรือไม่เดี๋ยวคงต้องดู แต่ถ้าขึ้นไปถึงตรงนั้น จะยังคงเป็น good trade location สำหรับ seller อยู่ ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าราคานั้นเบรกลงมาใต้ initial support ได้ จะเท่ากับ confirm เข้าไปอีกว่า move up นี้เป็นเพียงแค่ short covering เท่านั้น ซึ่งก็จะทำให้ตลาดนั้น balancing ต่อไปเป็นวันที่ 5 ในกรอบเดิมนะครับ โอเค นี่คือทองคำ ดาวโจนส์เป็นตลาดที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดภายใน 4 วันที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลังจากที่ตลาดนั้นลงไป test HVN เราเจอ buyer กลับเข้ามา active แล้วเป็น stronger buyer ด้วย เหตุผลเป็นเพราะว่าเราจะเห็นว่าก่อนที่ลงมาถึงที่นี่ตลาดนั้น balancing อยู่ 3 วัน แต่พอเราเห็น buyer กลับเข้ามา active เขาเอาตลาดเอาราคานั้นเบรกออกจาก balancing 3 วันได้เลย ไม่ใช่เพียงแค่นั้น เมื่อวานนี้วันจันทร์ ตอนที่ตลาดนั้น pull back กลับมาที่ area breakout เราเจอ buyer กลับเข้ามา active อีกครั้งหนึ่งอีก เพราะฉะนั้นจะ confirm นะครับว่าตอนนี้เรากำลังเทรดอยู่ใน balancing breakout mode นะครับ แล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้น ถ้าสังเกตดูดีๆ weekly ตอนนี้ไม่ได้ balance แล้วนะครับ แต่เป็น one time framing up เพราะฉะนั้น short term bias เป็น bullish neutral bullish weekly เป็น one time framing up นั่นแปลว่าเราจะโฟกัสไปในการเทรด long side เป็นหลัก แล้วก็ระมัดระวังอย่างสูงนะครับในการ short โดยถ้าหากว่าราคานั้น pull back กลับลงมาสู่ด้านล่าง ถ้าตลาดนั้น bullish จริง ไม่น่าจะลงมาถึง initial support ภายในวันนี้นะครับ จะลงมาถึง pre market support หรือไม่เดี๋ยวคงต้องดู ซึ่งหน้าที่ของเราก็คือการหา long trade setup ถ้าราคา pullback กลับลงมานะครับ ในทางตรงข้ามถ้าหากว่ามันเบรกขึ้นไปเลยเหนือ pre market resistance resistance zone ด้านบนบนควรใช้เป็น target เท่านั้นนะครับ resistance zone ที่สำคัญด่านต่อไปที่รออยู่ก็คือที่ monthly high ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือที่ resistance zone 32621.47 ถึง 32701.88 จะขึ้นมาถึงที่นี่หรือไม่ คงต้องดูเป็นวันต่อวันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นสำหรับดาวโจนส์ค่อนข้าง bullish ตราบใดก็ตามที่ราคานั้นโฮอยู่เหนือ initial support ก็คือ area breakout นั่นเอง เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ